วันนี้เก็บข้าวแล้วจ้า ข้าวขึ้นยุ้งแล้วนะคะ ทำการเก็บแล้วจ้า ข้าวแห้งแล้ววันนี้เก็บขึ้นยุ้ง ทำการเก็บขึ้นยุ้งแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เยอะค่ะปีนี้ ได้นิดๆหน่อยๆ พอได้กิน พ้นปีนะคะ ยายสุจิตก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนค่ะ สุมาลินก็หาหนูอยู่นั่นแหละ สุมาลินดู เวลาพ่อกับแม่เขาเขี่ยข้าวเขาจะวิ่งหาหนูอยู่นั่นน่ะ เก่งมากนะคะ ถ้าเจอไม่รอด จะเจอไม่รอดเลย ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะคะ เอาขึ้นยุ้งไปมั่งแล้วนะคะ ขายให้ค่ารถไปมั่งแล้ว เหลือกินก็ ประมาณนี้นะคะ เป็นข้าวทำพันธุ์ไว้ด้วยจ้ะ ก็รวมอยู่ในนี้หมดเลย กินไปด้วย เก็บไว้ทำพันธุ์ด้วย ดูลูกสาวก็หาหนู ถ้าเจอไม่รอด ลุยอย่างเดียว <laughs>
นี่เว้ย ดื้อครับ
สุมาลินคนเก่ง น่ะ <laughs> บี
ต้องมาถอนหายใจใส่กันเลย
สุมาลินคนเก่ง อืม นั่งเรียบร้อยด้วย ดูนั่งเรียบร้อยด้วย ตัวเก่งนะคะ ตัวนี้ตัวเต็งนะคะ โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เก็บข้าวก่อนนะคะ